คือเก่าเหมือนเดิมครับ รับงานที่สอง ขนย้ายตู้ครับ ถอดประกอบ ตู้ห้าใบ ไปเบิ่งครับ เป็นยังไง ฝากไว้นำนะครับ งานขนย้ายกับรถรับจ้าง ไผมีงานติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ให้ขนย้ายสินค้า ทุกอย่างทุกประเภทครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังรื้อตู้ครับ เอาใส่นี่ไว้ครับ เรียบร้อย ถอดได้ประกอบไม่เป็น ตามนั้นแหละ
เขาบอกไม่ต้องประกอบ ประกอบตัว 3,000 กูคิดอ่ะ กูประกอบได้อยู่
ฝากไว้นำเลยครับ รถรับจ้างครับผม ให้มีงานก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ขนย้ายทุกประเภทครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ฝากไว้นำครับ รถรับจ้างครับ